ท่านสื่อมวลชนที่เคารพ กระผมนายวัชระ เพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ในวันนี้ ได้มาส่งหนังสือถึงท่านชวน หลีกภัย เพื่อขอให้เร่งรัดการดำเนินการทางวินัยร้ายแรง กับนายสรศักดิ์ เพียรเวช เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร กรณีใช้สถานะของการเป็นผู้บังคับบัญชา คุกคามทางเพศต่อข้าราชการสตรี ซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาขณะปฏิบัติหน้าที่ราชการ ผมนายวัชระ เพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ได้มีหนังสือร้องเรียนถึงท่านชวน หลีกภัย เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2562 เพื่อดำเนินการตามกฎหมาย กรณีนายสรศักดิ์ เพียรเวชเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรในขณะนั้น คุกคามทางเพศข้าราชการหญิงผู้ใต้บังคับบัญชา จนบัดนี้ ระยะเวลาดังกล่าว นับแต่ยื่นจดหมายร้องเรียนถึงท่านชวน หลีกภัย เป็นเวลา มากกว่า 2 ปีแล้ว และนับจากที่นายสรศักดิ์ เพียรเวชเกษียณอายุราชการก็ผ่านมาเป็นเวลากว่า 1 ปีครึ่งแล้ว ซึ่งเป็นระยะเวลาที่เนิ่นนานเกินไปต่อการอำนวยความยุติธรรม และหลักธรรมาภิบาลที่ดีให้กับข้าราชการสตรีที่ตกเป็นเหยื่อการคุกคามทางเพศของนายสรศักดิ์กรณีดังกล่าวแต่อย่างใด ทั้งนี้ พฤติกรรมการใช้ตำแหน่งหน้าที่เพื่อแสวงหาประโยชน์ทางเพศ เป็นเรื่องร้ายแรง และเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสำคัญ ในการดำเนินการกับผู้กระทำความผิดดังกล่าว และเป็นเรื่องที่ผู้ใต้บังคับบัญชาที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย ที่จะต้องให้ความสำคัญต่อโทษ ที่จะลงต่อผู้กระทำความผิดดังกล่าวอย่างรุนแรง เหมาะสม กับความร้ายแรงที่ผู้กระทำความผิดได้กระทำต่อเหยื่ออันเป็นผู้บริสุทธิ์ เนื่องจากผู้กระทำความผิด เป็นผู้บังคับบัญชา ที่มีกฎหมายรองรับในการให้คุณให้โทษกับเหยื่อซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา ได้ใช้สถานะของ การดำรงตำแหน่งหน้าที่ราชการ ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดขององค์กรคุกคามทางเพศต่อเหยื่อ ซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาซึ่งเป็นสตรี โดยปรากฏหลักฐานอย่างชัดแจ้ง ในการใช้ข้อความสนทนาเรื่องเพศหรือเพศสัมพันธ์ หรือการแสดงความคิดเห็นต่อรสนิยมทางเพศ มีการแสดงรูปภาพและข้อความที่เกี่ยวข้องกับเพศภาพโป๊ แสดงรูปลามกอนาจาร โดยใช้ แอปพลิเคชันไลน์ ซึ่งเหยื่อผู้เป็นผู้เสียหายได้พยายามหลีกเลี่ยงและปฏิเสธการคุกคามทางเพศดังกล่าว นอกจากนี้ นายสรศักดิ์ยังมีการกระทำทางเพศ ที่มีการแลกเปลี่ยนประโยชน์ โดยการให้ที่จะให้ผลประโยชน์ในการเลื่อนเงินเดือนให้กับเหยื่อซึ่งเป็นผู้เสียหาย โดยการคุกคามทางเพศต่อผู้เสียหาย นายสรศักดิ์ได้ใช้โทรศัพท์มือถือ ซึ่งเป็นของทางราชการมีไว้ใช้เพื่อการติดต่อสื่อสาร เพื่อประโยชน์ในทางราชการ เป็นเครื่องมือในการคุกคามทางเพศกับผู้เสียหาย ในระหว่างที่ผู้เสียหายปฏิบัติหน้าที่ราชการอยู่ จึงครบองค์ประกอบความผิดวินัยร้ายแรง และตามเอกสารที่อ้างถึง เป็นความผิดที่กำหนดไว้ในมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการล่วงละเมิดหรือคุกคามทางเพศ ในการทำงานของคณะรัฐมนตรี ตามที่ประชุมกร.ครั้งที่ 12/263 วันศุกร์ที่ 25 ธันวาคม 2563 ได้เห็นชอบแล้ว จากการร่วมกันช่วยเหลือนายสรศักดิ์โดยใช้ช่องทางกฎหมายมิให้ต้องรับโทษทางวินัยหรือผลกระทบ โดยการถ่วงเวลาในการดำเนินการในขั้นตอนต่างๆ จนนายสรศักดิ์ได้เกษียณอายุราชการไปก่อน หากปรากฏภายหลังว่าความผิดในการคุกคามทางเพศต่อเหยื่อซึ่งเป็นข้าราชการสตรี ซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของนายสรศักดิ์เป็นความผิดวินัยไม่ร้ายแรงในทางกฎหมาย ท่านในฐานะผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตราพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการรัฐสภา พ.ศ. 2554 ก็ต้องมีคำสั่งงดโทษต่อนายสรศักดิ์ เนื่องจากนายสรศักดิ์มิได้มีสภาพของการเป็นข้าราชการรัฐสภาแล้ว และแม้ผลเป็นความผิดวินัยร้ายแรง แต่หากท่านมีคำสั่งลงโทษในระดับปลดออก ก็ไม่มีผลกระทบต่อนายสรศักดิ์แต่อย่างใด เพราะผลของการลงโทษในระดับปลดออกก็คือการปลดออกจากราชการ แต่ยังได้รับบำเหน็จบำนาญได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆของทางราชการอย่างครบถ้วน เช่น สิทธิในการเบิกค่ารักษาพยาบาล ซึ่งมีผลเช่นเดียวกับผู้เกษียณอายุราชการตามปกติโดยไม่ได้กระทำความผิดอะไรเลย ช่องว่างของกฎหมายนี้ที่กลุ่มผู้ให้ความช่วยเหลือนายสรศักดิ์ก็ทราบดี จึงได้มีการถ่วงเวลาในการพิจารณาในขั้นตอนต่างๆ จนนายสรศักดิ์เกษียณอายุราชการไปก่อน เพื่อไม่ให้นายสรศักดิ์ได้รับผลกระทบอะไรเลย ท่านสามารถตรวจดูได้จากระยะเวลาการสอบข้อเท็จจริง และการสอบสวนว่าใช้ระยะเวลาเนิ่นนานเพียงใด ตามที่ข้าพเจ้าได้แสดงไว้ข้างต้น และข้าพเจ้าได้พยายามแจ้งให้ท่านทราบมาโดยตลอด และได้เร่งรัดการดำเนินการให้เสร็จก่อนที่นายสรศักดิ์จะเกษียณอายุราชการตามหนังสือดังกล่าวข้างต้น อันส่งผลให้นายสรศักดิ์ไม่ต้องรับโทษหรือผลกระทบอะไรเลยจากการกระทำความผิดฐานคุกคามทางเพศต่อเหยื่อ เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของตนเอง ทั้งที่ปรากฏหลักฐานอย่างชัดเจน อันจะก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมต่อเหยื่อซึ่งเป็นผู้เสียหาย และไม่สอดคล้องกับพฤติกรรมของการกระทำความผิดที่มีสภาพร้ายแรง และเป็นภัยอย่างร้ายแรงต่อผู้เสียหาย และต่อสังคมโดยส่วนรวม และส่งผลต่อการยืนหยัดการให้ความสำคัญในการไม่ยินยอมต่อการล่วงละเมิดทางเพศ หรือคุกคามทางเพศไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเป็นกรณีที่สังคมจับตามองต่อการใช้ดุลพินิจในการลงโทษต่อความผิดอย่างร้ายแรงของนายสรศักดิ์ดังกล่าว จึงผู้บังคับบัญชาสูงสุดตามกฎหมาย เพื่อเร่งรัดการลงโทษโดยเร็วที่สุด ซึ่งท่านมีอำนาจในการใช้ดุลพินิจในการลงโทษความผิดทางวินัยต่อนายสรศักดิ์ ในการกระทำความผิดคุกคามทางเพศต่อเหยื่อ ซึ่งเป็นข้าราชการสตรีผู้บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของนายสรศักดิ์ โดยใช้ทรัพย์สินของทางราชการในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ราชการ โดยมีหลักฐานปรากฏอย่างชัดเจน และเพื่อให้บรรทัดฐานต่อสังคมต่อดุลพินิจของท่าน ที่จะไม่ยินยอมให้มีการคุกคามหรือล่วงละเมิดทางเพศไม่ว่าในกรณีใดๆ ในยุคสมัยที่ท่านเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติอันสง่างาม ขอกราบขอบพระคุณ